ใบไผ่มันลอยขึ้นจากพื้นดินเองลอยไปลอยมา ลอยมาแล้วก็ลอยไป ทันถ่ายได้แค่เนี้ย แล้วก็ไปสะดุดกับ ใบไม้แห้งนั่น สังเกตดูก็พยายามดิ้นดุบดิบดุบดิบ แต่ต้องใช้ความสังเกตหน่อย เหมือนไม่มีแรง พยายามดูว่ามันคืออะไร แต่ไม่ใช่ เขาลอยตกลงมานะ ลอยขึ้นจากพื้นดินนี่แหละ ลอยไปลอยมาลอยมาลอยไปอยู่นะ ทันได้เอากล้องขึ้นมาถ่าย คลิปไว้ ได้หน่อยหนึ่ง นึกถึงท่านผู้ชมก็เลยเอาแบ่งให้ท่านผู้ชมได้รับชมบ้าง จากใจแห่งช่องจอยจ้อยพุงกลมๆ เห็นมันแปลกดี แต่ว่าแมงมุม ชักใย แมงมุมจะเอาใบไผ่ไปทำอะไร มันก็ น่าคิดอะนะ มันจะดึงขึ้นไปยังไง <laughs> เห็นลอยไปลอยมานานแล้ว เดี๋ยว ไปดึงใบไม้แห้งออก สังเกตดูตรงปลายใบไผ่จะไปขัดกันอยู่ อ่า